สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ concert บอยป๊อตนะคะ วันนี้ก็มีแขกไฮไลท์นะคะ เป็นคุณ billkin นะคะ เป็นลุยเจียเอ้ยไม่ใช่นะคะ คุณดรพลังนะคะ แล้วก็คุณแม่กำมลาเนาะพี่ก้องด้วยค่ะ วันนี้ตอนไปนะก็ฝนนะตก แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบจะหาที่จอดได้ไหมวนอยู่นานเลยอ่ะฝนตกก็ไม่เป็นไรเราไม่ท้อไปต่อค่ะ บอยป๊อต Our Song Together Concert นะคะ อันนี้ ค่ะ ไปถึงก็ นี่เลยค่ะ แขกรับเชิญมามากมายเลยค่ะ มาเป่าปี่เอ้ยเป่าแซกโซโฟนกันนะคะ เพราะมากเลยจริงๆ แต่แบบให้เสียงไม่ได้นะแล้วก็คุณรัดเก้ามาด้วยค่ะ ทุกคนแบบเสียงกรี๊ดดังมากนะคะ คุณรัดเก้ามาเนาะเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวเลยไหมไม่ใช่มีคุณแม่กำมลาด้วยนะคะ นี่นะคะก็มีสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ รอบนี้เป็นรอบการกุศลนะคะ ใครที่มารอบนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญกับโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะ นี่จะโชว์พลังเสียงของเอ่อดรพลังค่ะ อ้าวประมาณนี้เนาะแล้วก็ billkin ก็มานะคะเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบเสียงกรี๊ดแบบดังสุดๆเลยค่ะ แล้วคือ billkin นะเสียงใสเสียงแบบนิ่งเสถียรมากทุกคน นักร้องของจริงนะคะ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาบอกเลยคนนี้ อุ๊ยแต่เขาบอกว่าเออคุณพีพีกฤษฏ์มาด้วยนะคะ งานนี้ แต่เราก็ไม่ได้นั่งข้างๆคุณพีพีกฤษฏ์เนาะ เออ ก็ไป billkin ก็มา entertain สนุกค่ะ
ซุ้มเสียงที่ฉัน ได้ยิน ฟังดูก็รู้ไม่ใช่
อันนี้นะคะก็คือร้องเพลงคู่กับคุณป๊อตนะคะ เป็นเพลง I'm okay I'm not okay นะคะ ที่เราได้ยินการปล่อยมอยของคุณบอยโกสิยพงษ์นะคะ เคลิ้มเคลิ้มไปเลยค่ะ คุณย่ากำมลามาโชว์เสียงเพลงนะคะ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน อายุ แปดสิบเก้า แล้วยังขึ้นเวทีไหวสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ที่ทำให้เราได้มาดูคอนเสิร์ตรอบพิเศษรอบนี้กับแฟน พี่ก้องก็มาด้วยนะคะเนี่ยคุณก้องสหรัถนะกรี๊ดฮอแตกเหมือนกันนะ ที่โรสได้มาคอนเสิร์ตนี้ก็เพราะว่าทำยอดได้นะคะ มอบทุนประกันไว้สิบล้านบาทค่ะ ผลงานถึงนะคะ บริษัทให้รางวัลเรามากมายเลยค่ะ ได้ฟังเพลงแล้วก็ยังอิ่มบุญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย